เอ็นดูน้องพายุ โหมดขี้สงสัย เจออะไรก็ถามไปหมด เผลอแป๊บเดียวเองก็โตเป็นหนุ่มจนพ่อกับแม่อุ้มไม่ไหวแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่แฝดซุปตาฟันน้ำนม น้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายสุดที่รักของแม่ชมพู่อารยา กับคุณพ่อน็อตวิสรุตและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ เด็กๆก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดครบสามขวบไปหมาดๆ งานนี้แม่ชมกับพ่อน็อตก็จัดปาร์ตี้วันเกิดให้กับลูกชายทั้งสอง ซึ่งก็มีเพื่อนๆและพี่ๆป้าน้าอา ร่วมงานกันจำนวนมากอีกด้วย ล่าสุดนะพลอยชวพร เพื่อนสาวคนสนิทของแม่ชม ก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักน้องพายุ รับบทหนุ่มขี้สงสัย ขณะที่กำลังนั่งดู YouTube หนุ่มกัปตันชลธรพร้อมเจออะไรก็คอยถามนะพลอยตลอด จนคุณน้าก็อดแซวหลานไม่ได้ว่า อ้วง เช็คเทป แฮชแท็กเก็บทุกรายละเอียด แฮชแท็กกดแล้วกดอีก กี่คำถามดีครับยุ เอาเป็นว่าจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหน ไอ้เต้าอ้วงจะถามจะคุยอะไรบ้าง ลองไปชมกันเลยค่ะ
กับอะไรที่ทุกวัน
ยูต้องดูพี่กลับอย่างนี้ทุกวันเหรอ
ทำให้เต่า ร้องเพลงอ่ะทำไมน้ำไปไม่อยู่บ้านกับพี่กับเนี่ย
พี่กลับเขาอยู่บ้านกับแมว เขาอยู่บ้านกับแมว เขารักแมว เขาอยู่บ้านกับแมว หนูชอบไหม
ทำไมเขามีกีตาร์ด้วย มีกีตาร์ด้วย ทำไมพี่ทำไมพี่กับพี่พี่ฝ่ายแมว
ก็แมวเขาจะหนีไปแล้ว
พี่กับช่างอะไรอ่ะ
พี่กลับสร้างบ้าน
บ้างบ้างค่ะ อะไร
เห็นไหมแมวสวนอ่ะ
ทำไมไม่จับใส่หมวกอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ